กับกระดาษทิชชู่นะ ขอกระดาษทิชชู่ด้วยนะ
นี่ไง กระดาษอะไร
กระดาษทิชชู่ เขาตื่นกันหรือยังเถอะตอนนี้ เขาตื่นกันหรือยังตื่นกันหรือยัง Hi
เริ่มแล้วเหรอ
ยืนกันแบบกดดันมากเลย
ไม่เราจะ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปแล้วไปที่โรงเรียนกัน อันนี้แวะกินข้าวก่อน สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ จะเที่ยงแล้วตื่น นานแล้วเดี๋ยวนะจะเที่ยงแล้วเหรอ เออ อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง อะไร
จะให้
อ๋อ
แปะช่องทางด้วย
เออใช่ใช่ใช่
ไปก๊อปมา
เดี๋ยว เออ ช่วยกันเข้าไปดูสิ ไปที่นี่เดี๋ยวผมแปะช่องทางให้นะครับยังสามารถแบบบริจาคช่วยกันได้เดี๋ยววันนี้ผม จะไปที่โรงเรียนแล้วแล้วก็ไปมอบให้ทุนกันไปมอบทุนให้น้องๆนะครับ อยู่ในร้านมันพูดดังไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นด่า ฮะ อย่าแปะทำไมมีคนบอกว่าอย่าแปะบัญชี มันไม่ได้ผิดกฎอะไรใช่ไหม
ไลฟ์จะปิวเหรอ
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ช่วยกันนะครับเห็นแบบ มีทั้งคืน สั่นทั้งคืน สวัสดีแฟนๆจากต่างประเทศด้วยนะครับ วาย หล่น สบายดีไหมคะสบายดีครับฮัลโหลฮัลโหล เสียงหายเสียงหายครับเสียงหาย เสียงแหบครับ เสียงไม่ได้หายครับแต่เสียงแหบครับ รอ4 โมงเย็น ไม่มี หูฟังไงหูฟัง อยู่ในกระเป๋าเดินทาง หูฟัง ก็เลยต้องตะโกน ที่อุดรอากาศเป็นไงบ้างคะ โอ้ยอากาศดีครับอากาศเย็นๆเลย อากาศดีมาก คือ พิมพ์ว่าอย่าลืมแปะบัญชีอ๋อเขาบอกว่าอย่าลืมแปะบัญชี หายไปเยอะมากอะคำหายไปเยอะมากอย่าแปะบัญชี โอเคครับขอบคุณมากครับแจมป่วยหรือเปล่าเสียงหาย เป็นหวัดนิดหนึ่งครับน่าจะอากาศเปลี่ยนหน่อยครับอากาศมันจะเย็นๆหน่อยที่นี่ถ้าเย็นนี้ถูกหวยสมทบทุนเนี่ย <laughs> จะทันไหมเนี่ย ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ สบายสบายสบายดีแต่ว่าเหมือนตื่นมาแล้วมีน้ำมูกหน่อยๆกินข้าวเช้ายังกินแล้วครับมากิน ร้านชื่อดังเขาก็ร้านชื่อดังเยอะนะที่นี่ เดี๋ยวเราบริจาคกี่โมงนะ เรามอบให้ทางโรงเรียนเสร็จ เราแจ้งยอด บริจาคเสร็จปุ๊บ นั่นแหละครับก็คือปิดรับบริจาคเลย สวัสดีครับแม่ครับ Happy Birthday นะครับวันนี้วันเกิดแม่เมย์ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ขอให้ สวยๆแบบนี้ตลอดไป ไปอวยพรแม่กันได้นะครับแฟนๆ สวัสดีครับ inter fan Hi inter fan inter fan เยอะมากใช่ ภูมิแพ้หรอพ่นจมูกโล่งเนี่ยเริ่มหายแล้วผมเมื่อกี้ผมกินข้าวนั่งซดน้ำอะไรไปก็เริ่มหายแล้วครับ ชอบเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพอแบบอากาศเย็นๆหน่อยก็จะมี น้ำมูกมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หาย Say hi Say hi 你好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 อ๋อเมื่อคืนนี้ เห็นแบบพี่ๆศิลปินหลายๆคนแบบก็ช่วยกันแชร์ไปนะครับกับกิจกรรม
เจอใครเจอใคร
นี้ อะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้นางพูดทีละอย่าง
เจออะไรเจอพี่แดด เมื่อกี้พี่เกลือแวะมาพี่เกลือแวะมาหา แล้วพี่เกลือเขาก็อยู่อุดรเหมือนกันก็เลยแบบ เนี่ยมากินข้าวบอกว่าน้องมาก็เลยแบบ ก็เลยแวะมาหาก็พาแบบน้องๆตัวเล็กๆมาถ่ายรูปกัน แป๊บหนึ่ง ครับพี่เกลือก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะช่วยทำบุญก็เลย ขอบคุณมาก แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มี
เจอลุงปาไปละ
คุณแอ๊กโชคชัยแอ๊กโชคชัยน่ารักมากแบบโทรมาเลยโทรมาแล้วก็แบบพี่เดี๋ยวผมช่วยอย่างเงี้ย แล้วโทรมาแล้วเขาก็ โอนมาสมทบทุนด้วยนี่ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ แอ๊กเขาน่ารักตรงแบบแล้วเขาก็แชร์ไปด้วยนะเขาก็แชร์ไปให้ทางแฟนแฟนคลับของเขาได้ทำบุญกับเราไปด้วยอย่างเงี้ย
พี่บิวโอน
ดีมากเลย
พี่บิวด้วย
พี่วิวบอกแล้วพี่วิวโอนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พี่วิว ก็โอน
ขอบคุณทุกคนที่ส่งไลน์เห็นทุกอันนะไลน์แชทอะ
ผมเห็นแบบ ผมเห็นหลายๆคนอยู่นะแบบเวลาโอนแล้วก็แบบไปแปะลงใน Open Chat หรือว่าใน แฮชแท็กของเราใน Twitter Instagram อะไรเงี้ยครับเราก็เห็นนะครับอันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่หนึ่งสุริยนต์พี่หนึ่งมา
พี่หนึ่งสงเคราะห์ไหมคะทำบุญร่วมกันไหม
ตาม
พี่หนึ่งทำบุญร่วมกันไหมคะ
<laughs> พี่หนึ่งทำบุญด้วยกันได้นะครับ พี่หนึ่งเนี่ยก็เป็นพี่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี970คนยังไม่ตื่นกันมั้งมันมีบางคน
เมื่อกี้พี่เกลือชวนไปฟาร์มด้วยนะ เกลือเขามีฟาร์มนะ
ใช่พี่เกลือเขามีฟาร์มคือที่เขากลับมาโอ้พี่หนึ่งบอกว่าได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้ เฮงๆปังๆยิ่งกว่านี้อีกขึ้นไปเรื่อยๆครับ
บอกพี่หนึ่งด้วยว่าเอาไปทำอะไรพี่หนึ่ง
อะไรนะ
เผื่อพี่หนึ่งไม่ได้อ่านดู
อ๋อเดี๋ยวพี่หนึ่งผมจะบอกนะครับก็คือยอดบริจาคตรงเนี้ยคือครั้งที่แล้วอ่ะผมเคยมาบริจาคทุนการศึกษาให้น้องๆที่โรงเรียนบ้านเกิดผมที่ผมเรียนอยู่ตอนเด็กๆแล้วคราวนี้ ยอดบริจาคอ่ะมันเยอะกว่าที่เราตั้งเป้าไว้ ก็เลยปรึกษาทางโรงเรียนแล้วก็ทำเป็นห้องสมุดให้ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้งบตรงที่เหลือจากตรงที่ให้ทุนการศึกษาน้องมา สามารถทำได้ห้องสมุดห้องหนึ่งแล้วก็ทำห้องประชุมได้อีกห้องหนึ่งก็คือได้2ห้องเลยแล้วคราวเนี้ย ครั้งเนี้ยที่มาก็คือจะมามอบตั้งใจมามอบห้องสมุดให้กับทางโรงเรียนก็คือทำเสร็จแล้วนะครับเราจะได้เสร็จพิธีการแล้วคราวนี้ ในบริเวณโรงเรียนอ่ะก็จะมีเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่นะครับเป็นเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยพี่เป็นศูนย์เด็กอ่ะศูนย์เด็กนะครับเขาก็เลย ไม่ใช่เขาก็เลยเราอ่ะผมอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็ส่งท้ายปีแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวมาทำบุญด้วยกันดีกว่า ก็เลยจะมา บริจาคให้กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยครับก็จะเป็นของเสริมทักษะของเด็กอะครับที่เป็นจักรยานคันเล็กๆเอาไว้ถีบๆเงี้ยครับทางโรงเรียนเราก็จะถามโรงเรียนก่อนโรงเรียนต้องการอะไรบ้างเนี่ยครับทางโรงเรียนเขาก็แบบเขาบอกมาว่าอยากได้ประมาณอย่างนี้ ผมก็เลยอ่ะงั้นลองดูแล้วกันงั้นก็ ลองแบบเปิด ให้ทุกคนร่วมทำบุญกันลองดูนะครับคนเขาก็โอ้ยก็สนใจกันเยอะแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ได้เตรียมงานอะไรกันเยอะครับคือแบบ ทำกันแบบด่วนๆมากคือคิดได้ปุ๊บต้องทำเลยเพราะว่าด้วยคิวงานด้วยอะไรต่างๆนานาด้วยครับ ก็เลยเดี๋ยวไปบริจาคให้น้องๆกันวันนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นทางโรงเรียนทางศูนย์เนี่ยเด็กเขาก็ขอเป็นห้องน้ำมาอีกผมว่า ด้วยยอดตอนนี้ผมยังไม่ดูนะเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงตอนที่ถึงนู่นอยากลุ้นเหมือนกันนะแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะได้แหละมั้งนะครับ น่าจะได้
ได้สักกี่ห้อง
แต่ไม่รู้ว่าคือเดี๋ยวต้องไปดูหน้างานด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้ว่ามันจะต้องแบบทำกี่ห้องห้องน้ำเป็นลักษณะอะไรยังไงเพราะผมไม่ได้ไปนานผมยังไม่เห็น ขอบคุณนะครับที่ช่วยอธิบายขอบคุณครับ <laughs> อธิบายยาวมาก มันต้องเท้าความนิดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ พี่หนึ่งตบมือแล้วมีผึ้งบิน
เพิ่งจำความเพิ่งยังใช้อยู่เลยครับ
<laughs> พึ่ง ขอบคุณนะครับยอดบริจาคยังมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็นี่แหละครับยอดบริจาคหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูตอนที่ไปถึงโรงเรียนเลย นะครับน่าจะถึงประมาณช่วงบ่ายๆเนาะวันนี้เที่ยงถึงเหรอนี่
เที่ยง ถึง
ชั่วโมงครึ่งนะ ประมาณเที่ยงครับประมาณเที่ยง
เพราะเด็กต้องกินข้าวเราต้องดูเด็กกินข้าว ชวนอาจารย์ชวนไปดู
ไปกินข้าวกับเด็ก ไปแย่งเด็กกินข้าว
โอ้ย ตอนแรกมาดีแล้วนะ
แจมไปโรงเรียนกี่โมงเนี่ยครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทางแล้วครับเดี๋ยวต้องขอตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปไม่ทันน้องๆกัน บ๊ายบายไปแล้วครับยังบริจาคได้เรื่อยๆนะครับจนถึงนู่นเลยจนผมปิดตอนเย็นเลย
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
เจอกันครับเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเจอกันที่นู่นทีเดียวเลย สวัสดีครับ